สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี อยู่ลาวอยู่ไทยและอยู่ต่างประเทศ ตอนนี้บ่าวอาทิตย์เดินทางเข้ามาป่าเลยเข้ามาป่าเขต เมืองละครเพ็งแขวงสาละวัน มานำกันสองคน นี่ กับ ทีมงานเฮาเฮิงแล้วบ่ได้ พอกัน จะได้มื้อนี้ สิไปทางไหนมื้อนี้
สบายดี
เออในผ่านเฮาไม่จะได้มื้อนี้
มาอันนั้นแหละมาพกน้องมันเนี่ยฮะเรา
โอ้มาพกน้อง
เออ
โอ้
เพราะว่าหมูลง
เออ ยังแน่นะ
กับ
โอ้มีกราฟพร้อม
เครื่อง อันนี้สำรองตัวนี้
โอ้
อาวุธ
โอ้มีอาวุธมีเป้พร้อม
เป้ผ้าห่ม
อืมผมไม่ห้ามลืมเนาะ
โอ้ยหนาวตรงนี้
เออ บอกมีไก่มาพร้อม เออ
ไก่มาลองเบิ่งไก่ใหม่
โอ้
ฮ้อนกอดหน้าเออกอดหน้ากอดหลังสิบ่เป็นตาบ่
ต่างขาวเนาะ บู
ได้ยินเขาว่าดอกว่า
เออ คักคักคักบัดนี้หลังจากที่พวกเขามาหอดบอนพักบอนเช่าแหละพวกเขาก็สิพักผ่อนจักหน่อยแหละก็สิพากันเดินทางขึ้นภูเลยนะ ตอนนี้พวกเขาอยู่ลุ่มภูอยู่ตีนภูว่าซั่นซะ ขึ้นมาภู ไกลเติบเลยทุกคนเลยขึ้นมา สูงเติบ ทางเขาขึ้นมา จิปิม แล้วก็สิมาเลาะเบิงมาให้ แล้วก็ น้องนำ ได้มังให้ มันมาอยู่วะ มังให้บุมาซ้ำ มันยังไม่ทันมาร์ก นี่ต้นมาให้ ถ้ามาคักเลย นี่ดิ เอามาหอดน้องนำเลย น้องใหญ่แท้นี่ มันแม่นอยู่บ่ฮึในพาด
แม่นมันบ่ทันบก
มันใช่บกบ่
เดี๋ยวมันลงก่อน
โอ้หอยรุดเนาะ
มือก่อนมันลงมาหาโต้มือก่อน
มือก่อนมันลงมาบ่
เออหาโต้
โอ้มันจะหอยรุดแถวนี้ แม่นแล้วซะ
น้ำบกทั้งหลายกว่านี้บ่
โอ้
ป่าบ่
มีแต่ห้อยหมูเด้บ่แม่นห้อยงัวห้อยควายเด้ทุกคนเลย แต่ห้อยหมูนี่
บกกว่านี้ยังดูร้ายกว่านี้อู้เขียด
ห้อย เขียดนี่ก็หลาย ห้อยนกก็มี โอ้
เยอะเขียด
คักแล้วเนี่ยนี่
นี่ไฟอยากได้กินไฟอยากกินเขียดซ่าไอ้สอนนรกนี่
ปลาตัว น้องกวางไงลิ โอ้
จะรอดจังว่า
หมูนี่มันมาแต่ทางใดบัดตะวันลง
ทางหลุม ทางห้อง
มัน ไปทางห้อง
มันมีหลายทางทางผีมันก็มา
โอ้
ทางรูปตัวนี้ รูปตีนผูตัวนี้
โอ้
มันทางนี้มันมันขึ้นมาจากซี่ งู
โอ้โอ้มันเป็นเซ่ดอกนี่เนาะ
แมนซี่
อยู่หลังภูนี่ได
แมนลงมานี่ก็ซี่ลงไปใกล้เติมแล้ว
โอ้ โอ้ไปไกลเติบเนาะลงไปเซ่ เออ
มันแล้วแต่หลายทางมานะหมู
มีแต่ห้อยหมูพี่น้องเอ้ยอยู่นี่บ่แม่นห้อยงัวห้อยควายดอก
อันนี้ยังน้อยดอกอันนี้ฮะมันบกมันแห้งกว่านี้
โอ้มันบกแหงหลายแม่นบ่
อืมกว่านี้
อืม
จำหมูบ้านน้ำมาปล่อยลูกมันเป็นดอกมันบ่ค่อยซื้อไอ้ที่
ฮะ
เพิ่นเขาเอาลงเป็ดเพราะว่ายานี่
เขาจะซื้อกันบ่
บ้านดันน่ะเราก็ซื้อ
อืม
โลละห้าพัน
โลละห้าพัน ผมสิอึดหยังอยู่ผู้นี่
อันแรกว่ะ ดอกนี่แหละนี่แต่ว่าเขาเฮ็ดให้เป็นมัดก็สิได้ทำไมไปเฮ็ดเป็นมัด
เออ
แล้วก็ซื้อเป็นหยัง
อืม
เมาแล้วนี่หลายโลอีดอก
อันที่แรกได้ยินเขาเจ้าว่าโอ้น้ำบกแล้วได้ว่าซั่น แล้วพากันพาเอาขึ้นมาอันนี้พาพาขึ้นมา ว่าก็ทางนี้ก็เว้าเรื่องพกนี่มักแท้ได้เออ ก็เลยว่าไปขึ้นไปว่ะ วัดมาเบิ่งแล้วแท้ โอ้แม่นเลยทุกคนเอ้ยยังหลาย นี่ ห้อยแถวนี้แตกแตนเบิด นี่แหละมงพกกันเลยขึ้นนี่โลดนี่ กุกใหม่นี่เลยนี่
เสียงดวงเสียงดวง
เออมันแล้วแต่บ่ฮู้ว่ามันสิมาทางใดเฮาบ่ฮู้ หรือบ่ก็พู้นแหละ กกน่ะผู้ก็มี หรือบ่ก็ พู้นแหละอยู่ ภาคนั้นก็มี แล้วแต่ โอ้แตกแตกเดี๋ยว ดึกใหม่ๆนะ ประมาณว่าดึกเมื่อคืน นี่ดินยังแห้งยังบ่คักเลย แถวนี้ ดุดบัดแถวนี้ ที่แรกเข้าไปแล้วได้ เขาว่าสิบ่ลบมานะ แต่ว่าเขาก็ต้องมาพกหม้องเก่า เพราะว่า ในพานเขาไปพกอยู่ อยู่ ไกลเติบมีน้องนับมีน้องหนึ่ง และ เขาก็สิมาพกอยู่นี่ มาพกหม้องนกลงกินน้ำนี่แหละ ย่านว่ามีนกมีหยังลงมากินน้ำ แล้วก็มีสัตว์ป่าลงมากินน้ำ รอบแรกนี่นะ สิมาพกอยู่นี่แหละ สิไปพกอยู่พู้นไกลๆอยู่ หม้องงาหลายๆต้นนะพอ เป็นสีครึมๆบ่อยากแดดปานใด เราสิไปพกอยู่ต้นนะ หนาวแน่แหละ เรียบร้อยเลยผูกอูผูกเป้เฮา ผูกจำเลยอันนี้ก็จำเลย บนนั่งตกโตในนี่แหละ ล่มขนาดเลยได้ ถ้าล่มมาแห้งๆโอ้ เสียว เด้น้องนำนี่ ตัวนี้ลงไปประมาณ สามเมตรไปห้าสี่เมตร ก็บ่สูงปานใด ยามลมมาที่เสียว ลมมาต้นเตนต้นเตนเลย รอจักหน่อย สี่โมงครึ่งเลย สิบหกนาฬิกา ครึ่งๆว่าซั่นซะ ได้ยินแต่เสียงไก่ป่าคัน บ่รู้ว่าไก่ต่อหรือไก่ป่าเพราะว่า ในผ่านเราเอาไก่ไปนำ ลม เสียวตอนลม ยามมื้อแลงลมๆแนวนี้แฮ่งเสียว ถ้าต้นไม้บ่ใหญ่เดะ มันก็ติ่งเลย ไคแหน่แต่ไม้มันเหนียว ไม้อันนี้เหนียวเดะ ง่าน้อยน้อยก็แข็ง ไม้เนี่ยเขาเจ้านิยมเอาไปเฮ็ดเสาเรือน เรือนไม้เรือนหยังเรือนแบบ ทรงไทยอันนี้ ต้นอันนี้ ต้นสะท้อน แกนมันคล้ายๆกับไม้ขะยูงเลยแกนมัน จะคือคือไม้ขะยูงมันเป็นลายมัน โอ้ เสียดายเด้ บางอย่างยิงพังเพาะ บ่ถูก อย่าถูกอยู่แต่ว่ามันหักถูกดาดๆไปนะ มันไกลโพด ยันว่ากล้องเฮาแบบว่า แนมเบิ่งคือจั่งเป็นโตบักใหญ่นะ บ่ฮอดห้าเมตรหกเมตรซ้ำ อยู่นี่อยู่ลุ่มนี่ นี่แหละ โอ้ เสียดายเลยแต่ก็โตบ่ใหญ่ปานใดดอก แนมเบิ่งตอนมันแล่นเข้ามา เปิดกล้องนำบ่ทันเลย ที่แรกว่าสิอดว่าสิบ่ยิง ถ้ายิงแต่สัตว์ใหญ่ มันอดบ่ได้มันนั่งหึงแล้วเดะ อันนี้ก็ ว่า สิประมาณ ใกล้สิหกโมงแล้วแหละ อืมเริ่มมืดเริ่มหยังแหละ เขียดก็ฮ้องแซวๆ ลมโอ้ยบ่ให้เว้าลมแฮ่งมืดแฮ่งลมแรง มีเกิดจบเจือที่มีเดือนเกิดเดือนแจ้งนะมื้อนี้ มื้อนี้สิบสามค่ำมื้ออื่นสิบสี่ค่ำ เดือนเกิด อืมมื้อแลงลมแรงขนาดเลย อืมแสงไฟทีมงานเฮามาแล้ว โอ้มาได้ดิ <laughs> โอ้ยเมื่อไหวแท้ เดือนขึ้นบ่ทันได้เที่ยงซ้ำ <laughs> คือสิเป็นหนาวนะเบิ่งทรงบ่หนาวก็หิวข้าวแล้วทีมงานเรานี่ <laughs> บ่ได้หยังซั้นติหะ หรือว่าเพิ่นเชื่องมาบ่ อ่ะบัดนี้ก็สิได้ลงก่อนบัดนี้ ลงไปก่อน พู้นแหละ ไปหาเลาะการลงเมื่อ ลงไปหาบ่อนพักเราพู้นแหละการลงเมื่อแต่พู้นแหละ อ่ะบัดนี้ก็พากันมาฮอดหม้องฮอดบ่อนแล้ว เราก็สิดังไฟอยู่นี่ ดังไฟอยู่นี่แล้วก็นี่ เครื่องหม้องผูกเป้ก็อยู่นี่ อยู่ต้นเลยผูกใกล้ๆกัน นอนติดๆกันเลย จังไดมันบ่ติดมันบ่
อืมมันก็ได้
บอกเอาไม้เฟ้อ
ไม่เพิ่นเลย ไม่เพิ่นก็ไม่ไผ่นั่น ดังมวน
ทำไมโซ่ถึงติดไว้
เออนั่นละ
บัดนี้เราก็ดังไฟแล้วเรียบร้อยแล้ว ผูกเป้ไว้แล้วได้ แล้วก็สิพากันไปหาอยู่หากินบัดนี้ก็คือไปหาเลาะการตามห้วยตามห้องเลยเนาะ ไป
เขียดยังไงผิด
ฮะ
เขียดยังไงที่กินอยู่
เขียดห้องดีแท้ ใช่
จับเบิ่งให้กินอยู่บ่
โอ้ยได้อยู่ เอาแล้วนะนี่ค่ะ เอาเลยได้นี่ เป็นงุ่มกบเอาลองมึง สิได้อีบ่ดีสิทันบ่ดี
ไปอยู่ไปเลย
เอายังบ่ทันกบ
เยอะเลย
มันสลาดขนาดนี้กบ
นี่มันลอยเข้ามาเนี่ย
ฮะ
เห็นโตมันคืออะไรเข้ามานี่
มันลอยเข้าไปหันบ่
โอ้ย นี่นี่ นี่
ได้บ่เอาแล้วงานเขาได้กบบัดนี้
หัว งบแดงบ่เห็น
เออ ไปเล่นเอามาหา
บ่อยู่นั่นแหละขันไปกำไปกำมาไอ้พ่อ
นี่ ตัวพวกใหญ่เลย
โอ้
<laughs>
มันเป็นเศษโอ้
เรียบร้อยได้กบแล้ว เออ
ว่าอยู่น้ำมันไหลมัน สิไข่น้ำมันคืออันนี้วะ
อืมนะ
อ่ะ ไปใส่กับบ่ได้
หึ
ตะลุมมันสิไข่อยู่ตะลุม
เห็ดบดบ่ อุ้ยอ่อนอยู่ได้
ว่าแทนเขาเก็บอะไรหน่อยอาทิตย์เนาะ
เออ
ห้อยแปะเขาดึงเอา
อ่อนอยู่บ่สุดโอเค ดอกน้อยเพิ่นแก่ดอกใหญ่เพิ่นอ่อนนี่ <laughs> นี่อ่อนอยู่ได้ เออ
เนี่ยแหละเด็กหน่อยถึงล่ม
คักได้ซะ <laughs> อ๋อ ยังแหละกบบ่โอ้ยเชียดเชียดเชียด
นี่เก็บอะไร เก็บเก็บเก็บ
กินเงากินเงา
จัดการ
โอ้คือเทิงนั้นก็มี จัดการดูมันคือสิหูอยู่ดอกเพราะว่ายังบ่ทันละ มีคนมากวน คิดบ่
โอ้ยใช่
อยู่เทิงเด้คือเทิงอยู่เด้ บ่ได้ดอกเอาตัวเทิงน่ะ นี่เขียนหมู่ธรรมดานี่ เอาเบิด
มีหลายรถใส่
เอาให้เรียบ มื้อนี้มาการโดยเฉพาะ เนี่ยไปใส่เทิงละ ให้พานไปสิใส่กลับ เอา ตอนกลางเว้นบ่มีเวลามาใส่กลางคืนนี่แหละกลางเว้นไปหาพกแต่ สัตว์ใหญ่ กลางคืนมารอเลาะใส่กลับบัดนี้ สีสันนี่คือขนาดได้
ปูทะเลบ่
เออ ตัวผู้ได้ตัวนี้ หักออกหมดเลยเนาะ
เอารถนั่นสิหนีบทุ่งยาง
ยัน ยันทุ่งยางเขาสอด
อ่าก็ว่าบ่ได้ฮะบ่ได้นะ
<laughs> โดดสูงอีกดิเนาะ
ดูโหดอะ แต่มันนี่
นี่แหละอาหารแรกเขาการเขียด
ให้ดอกยามแซ่บ
ยามนี้มันมั่นได้อิหยังกันเลย
แซ่บ
เออ เขียดกระปู
อ่าปูฮีนี่ตัวนึง
ปลามันก็มั่นเบิดทุกอย่าง ปูหินบ่
เออ
ปูข่ายกับปูหิน เขียดก็ห้องเลยแอบแอบ หุงข้าวก่อน มันมาแต่พยายาม ไปเลาะห้องไปหาการ ไม่เห็ดอยู่เห็ดกินได้บัดนี้ เอาข้าวเจ้ามานำล้างหม้อก่อน ส่วนทีมงานเขาก็ คั่ว กบกับเขียด ซอยกัน โอ้มีแต่อันเดียวเบิด โอ้ เอาเพราะว่าคอยบอกเมียว่า คอยบ่ได้กินข้าวเหนียวคอยเจ็บแขวคอยสิเอาข้าวเจ้าไปหุงเอา แต่งให้ บวงอันหนึ่ง อืมว่ะ
ให้อยู่รถก็ยังสองขีดนะ
ถ้วยอันหนึ่ง รถตั้งสองขีดรถ
แอบ ว่าอยู่เนี่ยเบิ่ง น้ำมันไหลตัวมี
ก่อนอื่นหมดเฮามาแต่หาอยู่หากินกะหุงข้าวไว้ก่อน หม้อก็มีหน่วยเดียวแหละ <laughs> แล้วจังมาเฮ็ดกิน เบิ่งลองมือมันเป็นจะได้ข้าวเฮา มันเป็นตาสุกเลยบ่ เป็นตาสิได้กินอยู่บ่มื้อนี้
คนใหม่แล้วบ่จัก
โอ้ยหอมๆเนี่ยนี่จังว่าใหม่แล้ว อืม เคยใหม่เลยยังใหม่เลยเขานี่ได้ เหลืองอย่างว่าใหม่พอแล้ว <laughs> โอ้ย
ยาวโอ้ยพอดีแล้วอ่าน
พอดีแซ่บเนาะ สีใหม่ๆเนี่ยจังหน่อยมันจังหอม อืมสุดก่อนใหม่แห้งสุดก่อนนะ
อืม
มันเคยใหม่แล้วมันยังใหม่เลยเนาะ
อืมเป็นน้ำหมอวะ
เออเป็นน้ำหมอได้นี่เบิ่งส่ง
<laughs> มันได้เป็นน้ำข้น
บ่บ่บ่เป็นน้ำกรด
โอ้หมอนี่เห็นเม็ด
เออ
เป็นเม็ดเขาเลยหมอเป็นลายเม็ดเขา หัว จับใส่เจ้าเจ้าจะสิบ่
นี่เอามาใส่ถุงยางไว้ เฮาก็สิเอาหมอไปต้มเขียดมานี่ เฮาแกงแล้วนะฮะ
ตบมาวะนี่
เออต้มเอา
จัดไปจัดไป
หมักซังสมหมักซัง นี่เอาสมๆเลยมื้อนี้ ใส่แล้ว ปูปลาหน้าน้ำเฮา
นี่
โอ้ย อันนี้ผักเขียด
มันยังจะเป็นพันนั้น
กบเลย ปิ้งกบแล้วแล้วบ่กบอ่ะ
สุกละ
โอ้สุกเลย ผมเรียกกระพุ้งเขาเลย
อืม
สมๆแล้วเนาะ
อืม สมรสยังจีจัด
หมักสมกันน้ำกันได้เรื่องแล้ว แก่ข้าวได้สม
เอามาบะแม่ง
นี่
กินแล้วผักนี้ มันเกินนะจู
โอเคเลยนะ
อืม จีจัดเลยเนาะ
โอ้ยสมคัก ไปไป นี่เรียบร้อยเลยได้ เขาเข้านี่ทุกอย่างโอ้อยากใหม่เลยจังหน่อย อืมมันเคยใหม่แล้วจิใหม่เลยหุงไปก็ได้
อืม
อันนี้ต้มต้มเขียด กับปลาคอกังหน่อย น้ำนี่ <laughs> ซัมซีซ่าเนาะ อันนี้แจวอันนี้ปิ้งกบโอ้
กบ
คัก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 
สามสิบห้า จีจัดจีจัด
นี่แหละ
เดี๋ยว
บุถือบวงมะ อืม
มักอยากได้มักอยากได้ง่าย
อืม มักง่ายได้ยาก
อืม
โอ้ยคนละเรื่องกันเลย
รอทองปีน
คนละเรื่องเดียวกันเลย อ่ะทุกคนมากินข้าวน้ำกันมานี่
ยำขอบกรอบกัน
อ๋อ เป็นจังได
อืม
เป็นจังได
ครับ
คือว่า
กระเพาะมีแห้งเลย
มีแห้งกระเพาะ
อืม
อยู่เขามานานแล้วเป็นบ่
อืมท้องโกโก้เนาะ
ตอนอยู่บ้านน่ะบ่ยากเขา
บ่อยาก อ้ายลืมไปว่ามันเย็น อืม เนาะเป่าอยู่สู้บ่เย็น
ไม่ต้องมันยานเย็นบ่
อืม พออยู่บ่โห
โอ้ คักได้
อืมหากินแซ่บบ่ได้เด้
ย่างมาเมื่อยๆเมื่อกินสดน้ำนั่นนี่สุดยอดเลย ก็ว่าพวกเฮาสิเกี่ยมบ่พร้อมมาเพราะว่าที่แรกนัดกันว่าสิมาสี่ห้าคน แต่ว่าผิดแผน ก็คือ ทีมงานเพิ่นบ่ได้มานำ เพิ่นค่าปั่นเขา
เบิ่งไก่คันร้ายอย่างนั้น
มื้อนี่บ่
อืม
นี่แหละการเข้าป่า มีหยังก็กินไปก่อน มื้อเช้าจังว่ากัน เพราะว่าเฮามาสวยๆเฮามานี่ก็จนบ่ายกว่าแล้วเฮามาฮอดพี่ เฮาบ่จักลายเฮ็ดหยัง
ครับครับจนบ่ได้ใส่
ครับหนูก็บ่ใช่ มีแต่ว่า ไปนั่งพกซื่อๆ ใจเห็นอยากพกก็อยากพก
มาฮอดป่าแนวนั้นเด้
อืม
มีที่ไหนจะเฮ็ด อ่า
พูดแล้วถ้าลุ้นกันมื้อเช้าพู้นแหล้วทุกคน ว่าเป็นจังได สิมานอยู่บ่
สิได้กำคอสิได้กำขา
อืม